เอ้า เป็นวิดีโอเลยวะนี่อ้าวเนื้อสวยๆไทยเอ้ยสวัสดีพี่นะครับเป็นยังไงเนี่ย
สวัสดีจ้า
ให้ยัง
อบเนื้อจ้า
ป้าเสียห้องไห้บ่นะป้าพี่น้องมันมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อท่านี่รอยเลือด เอาหอมมาเขาเทลงไปเลย ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเฮ็ดหยังผมว่าคือกินหยังก็คืออันกินเนื้อพี่น้อง กินเนื้อกินนี่มันสุดยอดดีๆกินเนื้อนี่มัน มันแซ่บนะพี่น้องเราซื้อรถไปซิมจะครับก่อนมาซิมคำหน่อยเลยครับพี่น้องสดซิมคำนี้ไงพอเถอะกระทงกำลังเพิงอ่ะอืมมันมีอย่างไรหรอกพี่น้องไปไปกินเลยพี่น้องมันมีอย่างไรหรอก
สวัสดีครับ
ไปไหนไปเนี่ย
มาหากินก้อยเนี่ยครับก้อยให้หยังเจ๊ยัง
ร้อยเลือดร้อยเลือด
รอยเลือดอีกแล้วครับวันนี้รอยเลือดอีกแล้ว
ย่างเสียของไห้
กับยางเสือของไห้ครับ
จุคือเอา
ครับ
น้ำตูม
ฮะ ครับ
เสียร้องไห้กับตับ
อ่า จุดจวดสอนเลย
ตั้งแนวผิด
นะครับ โอ้โทษโทษครับขอบคุณยังรสชาติว่าหายดอกน้อยเดียว ดูอีกแล้วครับ
พี่น้อง โอ
อีกแล้ว
้
อีกแล้วครับ อีกแล้ว
สด
ปาดปาดปาดครับ
พี่น้องเจอกับน้องชายละมือนี่แซ่บๆคำใหญ่เลยคำใหญ่เลยตุยคำใหญ่เลย แล้วไอแซ่นั่นไว้แล้วแข็งเกเรเลย
คือเขาดีแล้วนี่กำลังเขามาแล้วเขาตู้ไว้
สุดยอด โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
พี่น้อง
เดี๋ยวครับมามาครับ กินด้วยกันครับ ขออยากกินซิมด้วยครับ อืม
รสชาติถามกูถามรสชาติได้เป็นไรชุด
อืม ครับ
กูมึงตอบเองเลยไหมกูจะว่าเปิดร้านขายลาบ กูมึงตอบเองเลยเป็นไงเนาะ
เปิดร้านขายยาขายราคาหน่อยไปเลยนะครับ ส่วนตตอนใหญ่พอด
เป็นไง
อืม
หาเสื้อก่อนน้ำตุ่ม
โอ้ย
ล้างคอก่อนล้าง
บ่เหมาะสำหรับคนกินแบบ
ตัวหน่อย
นี่นะตอนหน่อย แควก็ต้องดีนำยำยำ
เอาพี่น้องเดี๋ยวเอาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฟังนะท่องกันมาฝึกเนี่ยเป็นได้แอร์เย็นป่ะแอร์เย็นมาถามมึงด้วย
มาเด้อมาเด้อครับ แอร์เย็นบ่ล่ะ
มาเด้อมาเด้ออืมพี่น้อง
กินอีกแล้ว
มันเป็นอย่างสีเลยพี่น้อง ครับ อืมมือนี้แบบตุ่ม
มันนี่พี่ซอยผิดเปล่าวะมันคือทรงแบบเขียวยังไง
ฮะ ฮะบ่บักเผาบักเผาที่เหนียวบักเผาที่นี่หอมมึงเสียไอ้เนี่ย
บักพร้าวบ่
เออบักเผาเนี่ยบักเผาเนี่ยให้
พร้าวพร้าวน้ำหอมบ่
โอ้ยบักเผาอันบุรกะทิบุรครับเนี่ย
อืมครับ
มันบ่
อืมมามา
ไอ้อยากจะตอนเนาะมาพี่น้องมาบักเผาได้เลยครับ เสือร้องไห้ครับ อืมมันเขา
กะว่าสิกินเที่ยงพี่น้องเอ้ยครับ
เป็นคำ
ไปกินค่ำครับ ไปกินหาโมงแรงนัดกันไว้กินเที่ยง ไปกินหาโมงแรงนี่แหละครับ อืม
มาเด้อ FC สร้างเอกได้จำนั่นกันเลย
มาครับเพิ่งจะเลิกงานนี่แหละครับหน้าตามอมแมมเนี่ย
ผักก็มีหลายอย่างครับ แข่งขมไปยีราที่ขายบ่ได้
ครับ อืม
เขาแน่
ครับข้าวแรง
เขาแรง
กินข้าวแรงเลยนะครับเนี่ย
กินเตเว่นจังสิล่ะมันค่อยเอ็นย่อยอันนี้แก้วสูตรอันที่นั่งมึงหุ่นไม่อันนี้แก้วอันเจ้ากูแบงมาสองถ้วย
บอกเป็นหยังเอานี่ละโอ้ย กินกันแค่นี้เองตักเอาพอแล้วหายก็มีอยู่หลายคนเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ครับ
บักพร้าวครับบักพร้าว
รอล้างรถ
ดูก่อนเด้อมันมีหมกตังเลยบาทเลย
นี่ครับ อืม
อืมพอดีบอซิมด้วย
เอาบ่เข้า
อืม พอดีครับนี่
ฮะที่มันเนี่ย
พอดีมันนั้นเจ้าหน้าที่ห่อเฮ็ดแบบนี้เราไปห่อไปเต้าเหนียวไปนำ
ใช่
มือละ มือมือไปที่แดด
เอากินกินไปซีมึงไงเท่า
เอา
เออมันเข่าพอดีเลย
ตากล้องนี่มักเรามักมักไว้เป็นไงครับ สุดยอด
พอดีเลยจ้าครับ
อืมข้าวเหนียวพอดีเลยแซ่บพอดีเลยครับ
อืม
แซ่บปะ
อืม
ครับต้องมีมันอย่างที่ด้วยครับในแก้ว แก้วผมด้วยแก้วอันที่อันต้มเพีย
ครับครับว่า
เขาตัวว่านแหละกินบ่เบิดอุ่นพอดีบ่บ่เหนียวหรอก
พอดีขันอุ่นเป็น
เอาไป
แซ่บ
ตั้งใจมากินข้าวเที่ยงนำเลยกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้อง
ลืมไหม
บ่ตั้งได้เหมือนนี่
ลืมไหม
ตัวจะห้อยเนี่ย
ครับ
แหวกหน่อยนะ
ห้องคุณได้เผยกับและตุ้งจีเทียมเนี่ย
มาเด้อจ้ะ
มาเด้อครับเลิกงานพอดีตีรถมาเลย
อืมมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวไปสั่งใหม่ก็ได้ครับมันบ่อันนี้บ่พอเดี๋ยวลุงอุดสั่งให้
แม่นหลายเพิ่ม
โอเคบอกกันเขาบอก
เดี๋ยวลุงไทยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไทยซื้อมาไปทา
แล้วก็ตอบเราเองเด้ ครับ
อืมสดให้ FC บ้างเนี่ยน้องสดรายละเอียดหน่อยเร็วๆอืม
อันนี้ผมบ่จะสันทัดปานใดเด้อครับผมสิกินผมสิกินแต่ตอนมัน
สุดยอด สุดยอดดีเลยเลือดเลือดสะอาดนะครับบ่ต้องห่วงเพราะว่าดูนี่
คันคันทาไข่บ่ครับนี่
โอ้ยพวกบ่ต้องห่วงหรอกไอ้อันจัดการน่ะมึงหอมหอมบ่กัน
อืมของฝรั่งแน่
อืม
เอาแบ่งเอาให้จาน
ไปหาแล้วมีนั่งไว้หาแล้วไม่หยัง
แบ่งเอา
เอาละขอบคุณครับพอละบ่หยังหรอกยืนดื้อถึงเนอะ
โหลดเด้อ
มื้อนี้เราบ่มีหลายคนดอก
มาพี่น้องมา
ต้องถึงไม่เถอะบุ
แม่น
อืม
หอมเลยนี่แนวกินกับข้าวเหนียว
เดสุตะวันกองภูทรยายหมี มาเด้อโอ้ยแซ่บอันนี้เนาะ
ครับ
นี่ไหมโอ้พอดีเลยบ่มันบอน
แม่นมันข้าวเหนียวพอดีเลยมื้อนั้นว่า
อืมบ่
ผมอยากไปมื้อนั้นคือว่า
แห้งพ่นทำไม่แห้งมันนี่อันนั้น
อะไรฮะ
พอดีเลย
ว่าเหมือน
มื้อใด
ส้มผู้ดี
พอดีเลยล่ะผมว่ากับพ่อว่าพอดีจ้ะหอมพอดีแล้ววันนี้ข้าวเหนียวเรียบร้อยเลยข้าวเหนียวที่ว่าไปมื้อนั้นนะเรียบร้อย
อยากละทั้งมาทั้งกินทั้งสิฝ้าวไม่ล้างแอร์อันนี้ว่าสิฝ้าวไปล้างแอร์หาตู้
มึงนะครับ พี่น้อง
ครับ
ขึ้นพุ่นล่ะ
ครับ
ตับคำยังไงเลยน้อง
ครับ
ใส่ไหม
อืม
ซีบตับจูเอฟซีบางเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ปนกันแล้วครับไม่ไหวแล้ว ยังได้อยู่เข้าตู้ยังได้เด้ครับอย่ามองข้ามเด้
เออจะไหม
บ่
ขอเหรอ
อย่ามองข้ามเด้อ
อันนี้เราไปแล้ว
แก้วยังเหลืออยู่เด้เข้าตู้ยังมีคุณค่าอยู่เด้
อื
กว่าสิหาต้น
ม
หอมผักชีได้นี่ยากเติบอยู่เดะคันบ่มีอันนี้เดะ
แม่เนี่ยพี่น้องบอกอาดมาบอกอาดกลับ
เอ้ามื้อใดมื้อนี้ตอนไหน
ห้องบ้านกับพี่น้อง
บ่บอกอ๋อที่ว่าที่โทรหาผมอะนะ
อืม ไปห้ามลูกว่าท่าน
จบแล้ว
โอ้ยแสบพี่น้องเอ้ย
บ่บอก ตั้งใจอย่างดีแล้วว่าห่วยว่านึกว่าแต่สิมาแล้วแล้วเด้อทางนี้คิดในใจ <laughs> กินข้าวเที่ยงพอดี เอา
ได้ได้เออพักเลย
เอาอยู่
เอาอันนี้ลงไปเกียบน้อง
นี่ตรงนี้นี่ตัวนี้ก็แม่นครับโอ้
เฮ้ยเนี่ยจะส่งมาเลยเนาะ
อืมเฮ็ดโอบ่ล่ะเลิกงานแล้วมั้งขี่รถมาคั่นนะ
นั่นเขาก็ดึกบ่
เอามีไกลบ่รถตักบ่เต็มสอน
เลย
ปาดสิลงมาเนาะนะอืม
ไปเรื่อยๆเออยำไปเรื่อยเคี่ยวไปเรื่อยไม่ต้องรีบ ส่วนเรื่องภาษาใจพี่น้อง อืมแซ่บสมกับมักไปเด้อพี่น้อง มักแล้วเขาซ่องฟิตไว้เด้ออืมเจ๊มันแข็ง
อืม
มันจะเย็น
แม่นสะดุ้งคนนิดนึง
เออ แข็งแกเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวครับนี่
เอาคนนี้คนนี้คนนี้
อืมเกลือดูครับ
สุดยอดปะ
ดูครับอืมครับ
เจ๊จะดำครับพี่ใหญ่เนี่ย
อืมเออคือหยัง
แซ่บไปลิ้น
ความใหญ่มันใหญ่แล้วเนาะตอนบักใหญ่เลย
ยำจนมาแหลก
เออ
แก้วคมคมยังนี่คมอยู่เด่นใส่บีน
แม่นครับ
ถุงมังไงนี่
นี่เนี่ยกินกับข้าวเหนียวมันย่างเกลือครับ
ครับ
อืมครับ
สุดลงมาครับข้าวเมียพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้ออืมมันสด
โอ้ย
ร้านครับมึงมึงตัวนี้น้องเดี๋ยวเอาตัวตัวไหนมึงนี่จับตัวสิสิเอานี่หวานครับ เอานี่ลงไปเก็บเอามือเลยใส่มือเลยบ่มีสอมหรอก นี่กินเนื้อเขาต้องกินแบบนี้
เอา
กินแบบสะใจเออไม่มา
เข้ามาเนี่ย
ผักใส่
อืม
เอาเรียกเลยผักมักอะไรผักบอกมาครับ <laughs> บางคนบ่กินผักก็มี
ครับ
แต่ว่าของแซ่บยังให้ก็ได้กินได้กินครับ พี่น้อง นี่ เนื้อเห็นบ่พี่น้อง มันก็สุดอยู่กับเนื้อแหละอันนี้สุดอยู่กับเนื้อเนี่ยแหละนี่อืมแก้วขมๆแก้วขมๆนมต่างๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผมลาบผมเนาะ นมตั้งลาบผมนมตั้งหน้าโรงพยาบาล
ใบยี่หร่าบ่ได้กินที่แค่ดอกนมตั้ง
คือให้แบบนี้เลย
แต่ก็แซ่บอีเด้ร้านเราหน้าโรงพยาบาลเนาะเขาเจ้าแบบกินไปอยู่โรงพยาบาล
มาพี่น้องมาหืมโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องบ่ถึง
ครับบ้างครับ
ฮะ มากล้องมาทั้งพี่กินตับสุพี่น้องมึงก่อน ตับครับมีไงนี่พี่น้องครับมีไงเลย
ตามด้วยน้ำหวาน น้ำแดง
ผมบ่พอบ่แข้งขมขมขม
บักแวง
มันขมบ่พอครับ
อ่าว่าแล้ว
กินบ่แล้วกินบ่พอยำแม่เขาไปฮอดควร หวาน
ถ้าเดี๋ยวมาเรียนใหม่
อืมมา ไปกินลาบเนื้อครับกินแบบสะใจ กินแบบบ่ต้องเลียนแบบไผมามาหาจักอุดนี่
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นว่า
โอ้ฮะ
อืม
ฮะ
ลองเบิ่งกันแล้ว เขาปุ่มปุ่มบอแล้ว
เนาะ
อืม
มันเข้าข้าวเหนียวหน่อย
เอาน้อง
ครับ
ไปเรียก
โอ้ย มาเด้อ มาเด้อหน้าทงเลย
เอาเลยนี่ตับไหม
เอาเอาไว้ทาเราบ่เอาไว้ทาเราบ่
เนาะ บ่ทันเนาะบ่ทันเนาะ
มันเหลือหลายอยู่เด้
โอ้ย
ใส่จนเรือออกแล้ว ใส่เขาเข้าไปเรียบร้อยเลย อืม
มึงชวนกูกินเขาวเนาะ
กินกับเขาวเนาะอันนี้มันก็กินกับเขาว
เอากินกับเขากับบอกกินกับเขาได้เหรอตอนนั้นบอกกินกับเขาได้เหรอพอดีเลยเด้แถมว่าต้องปรุงหยังเลยกันเลยเด้หอนห้อนเลยอะ
เขาอ่อนๆ
อืมเขาไหมเขา
ฮะ
พอแล้ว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 
เขาเขาไหม
เขานิ่มๆมันอ่อน
อ๋อ
มูพี่น้องเอ้ยแสบคักแสบแน่ปะ
อืมอากาศดีครับมันนี้ไม่ได้หอนมาเลยเดี๋ยวพักก่อนด้วยครับ มันหลายผดนี่ตัวนี้นุ่มนะครับ บาง ครับ อืม
แสบปะ
อืมครับครับคือเก่ากินคือเก่า
แซ่บ
อืมหอม
คลิปนี้ก็พ่อหอมปากหอมคอเขาก็เอาสบายสำเร็จไปยังไง
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
แมนครับ
ครับก็จริงอ่ะน้ำต้มเฮ FC เบิ่ง FC จะข้ามเนี่ยไปยังเนาะตับกับบักข้าวนี่นี่ตอนยังไงนี่
ครับ
อืม
ด้วย
เออ
อ่า
วิธีกินตู้น้ำต้มต้องแบบนี้นะครับพี่น้อง
แบบไรครับ
นี่เห็นมั้ยเนี่ย
โอ้สูตรมั่วนะครับเนี่ยผม
เอาป้าพี่น้อง
คลุกกันเข้าไป
ตู้ตกบวกเลยบัดเด
อืม
ก็แม่นนอนผมเนาะ
อืม อืม
หวานบ่ตับ
อืมหวานครับ นุ่มในปากเลยครับ
มันได้เลยเนาะ ไปแล้วเนาะวันนี้ FC เนาะ
นี่ครับ
ไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะนำมาดี FC แน่
สวัสดีจ้า
ครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วกันเจอกัน EP หน้าครับเลือดเต็มปากเลยครับผม กินบ่เบิดพี่น้อง
เจ้าขี้พานมันนี่เปิด
เศษบาร์บีคิวเสียบ เวฟเอาบัดนี่พี่น้อง แบบเวฟเอาเลย เวฟเอาเลยเด้ <laughs> เวฟเอาเลยครับเซซี่ไหมครับ เสียบแบบลูกชิ้น แต่ว่าสิมัก เวฟเอา ไปเอา